ครับสวัสดีครับวันนี้พอดีถึงรอบที่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับมาเริ่มเน่าแล้ว นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือว่าอันนี้ผมมีมีบล็อกนะครับ ของผมเป็นน็อตเบอร์สิบเก้า นะครับก็จะใช้บล็อกเบอร์สิบเก้านะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่อง นะครับอันนี้เลือกเป็นของ พี ที ที นะ Performa นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าได้ถึง หมื่นสองพัน นะครับแต่จริงๆสักหมื่นก็อยู่แล้วครับนะหมื่นหนึ่งก็คุ้มเลยนะ สนนราคาก็ไม่แพงรู้สึกจะสี่ร้อยกว่าบาท นะครับ นะเป็นสี่ลิตรแถมหนึ่ง นะครับซึ่งรถผมใช้ประมาณสามลิตรครึ่ง นะสำหรับตัวนั้นนะครับแล้วก็ไส้กรองน้ำมันเครื่อง นะแล้วแต่รถแล้วแต่เครื่องนะครับของผมมันใช้ร่วมกับของ Mazda ได้ก็เอาของ Mazda ใช้ นะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ ถอดไอตัวเนี้ยนะครับ ถอดตัวไส้กรองนะเป็น อุปกรณ์ ดี ไอ วาย <laughs> ทำใช้เองนะครับเพราะไส้กรองผมมันอยู่ตรงนั้นมันบางทีมันล้วงมือเข้าไป จับไอไอตัวใช้ตัวประแจไม่ได้ นะก็ต้องทำตัวนี้ถอดนะครับ ก็แค่เอาเขี้ยวนี้เสียบเข้าไปกับตรงนี้ นะแค่นี้ก็ขันได้แล้วครับ นะครับ อ่าแล้วก็ กลวยขวดน้ำเอามาทำกลวยนะครับไว้เทนะ สำคัญนะครับเพราะว่า จะเอาขวดน้ำมาใช้เนี่ยต้องเช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็ไม่มีขี้ฝุ่นนะฮะไม่งั้นขี้ฝุ่นกับน้ำจะลงไปในเครื่องท่าน นะครับ นะอันนี้ก็เช็ดแห้งเรียบร้อยแล้ว เป่าขี้ฝุ่นพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเกียร์สปอร์เทค นะฮะเครื่องรู้สึกจะเป็น ไทป์เดียวกับของ Mazda หกสองหกมั้งฮะ ตัวโคนอสนะครับ นะเดี๋ยวไปดู ที่วางไส้กรองมัน อันนั้นนะครับไส้กรองขาวๆอยู่นะฮะอันนี้เป็นอุปกรณ์ถอด นะครับ ดี ไอ วาย เองรูถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นแทงน้ำมันเครื่องอยู่นั่นนะครับ อันนี้รูนะก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ อุปกรณ์ที่มีก็คือว่า กระป๋องนะครับ นะแล้วก็ประแจเบอร์สิบเจ็ด นะครับ ครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวจะเอาน้ำมันเครื่องออกแล้วนะครับ น็อตผมมันเป็นเบอร์สิบเก้านะครับ ดำปิดปี ใส่กองออก แน่นไปหมด โอเค ออกมาแล้วครับ ทีนี้เราก็เอา ลูกใหม่ใส่เข้าไปแทน เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งรอให้น้ำมันมันออกลงให้หมดก่อน อืม อันนี้ใส่ไปแล้วนะครับแกะเลย ไฟฟ้าก็ได้ มันค่อนข้างแคบนิดนึง เนื่องจากมันติดตัวติดตัวแก๊ส มันเลยคับแคบไปหมด ดูจากทางด้านนู้นจะเห็นว่านะ จากทางนั้น แล้วก็ขันเข้าไป
จบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว อ่ะจะไม่
แบตจะหมด
นี่ครับแล้วก็อุปกรณ์ โอเคครับถอดได้ ได้แล้วได้เลยนะ
อืม
เนี่ยครับของเขาจะมีสี่ลิตรที่เต็มตรงนี้ นะมันจะมีขีดเห็นอยู่เนี่ย นะเราก็ต้องสามลิตรครึ่งก็ต้องก็ต้องเหลือเหลือลิตรครึ่งก็ต้องเหลือประมาณนี้ นี่ครับพระเอกของเราถ้าไม่มีมันละเทรับรองหกแน่นอน ขนาดมียังไม่รู้จะหกหรือเปล่าเลย เห็นช่างบางบางท่านที่เคยเจอเซียนๆก็เทได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กรวย แต่ผมเคยลองแล้วเละทุกที เพิ่งจะได้สองลิตร โอเค เหลือประมาณนี้แหละครับ เหลือประมาณลิตรครึ่งแล้ว อ่า โอเค นิดหนึ่งเรียบร้อยเสร็จที่เหลือก็เก็บไว้ ครับ ขอหาผ้า ตอนนี้ยังวัดไม่รู้หรอกครับ เพราะว่ามันน้ำมันเครื่องมันยังอยู่ที่ชุดไอ้บ่าวาล์วอยู่เลย นะ ก็จิ้มจิ้มวัดไปงั้นแหละ นะ นะมันยังลงลงไม่ถึงแท้งน้ำมันเครื่องนะ โอเค ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นพิธี นะครับ โอ้แล้วก็ปิดฝา ขอทำความสะอาดนิดนึง ครับเอ่อก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายๆนะครับ ของเราเองว่ารถเราใช้เองเราก็ถ่ายเองได้ นะครับนะ ก็มันก็เป็นผลดีประหยัด สตุ้งสตางค์ไปได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ นะอะไร save ได้ก็ save นะครับ นิดนึงมันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับนะ โอเคครับ หวังว่าคงได้ความรู้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม นะขอบคุณมากไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ